Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi.
เดี๋ยวจะเร่งมาติดบ้านให้เสร็จนะ เดี๋ยวมา น่าจะวางงานเป็นอะไรอย่าง ดูครับท่านครับ
ไป ไป ไป
เชิญ มาต้องทานข้าวนะ
ใส่เลยลูก
อันนี้ข้าวผมครับ ข้าว
ไม่เข้าอันนี้ที่บนเหมือนกัน ฉลองเมียหนักไปหน่อยเมื่อกี้ไปโดนแซว
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อ ขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 
ลูกๆยืนขึ้นเดี๋ยวไปที่หลังโบสถ์ครับไปถ่าย
สาธุครับแข็งแรงแข็งแรงครับ